มีทัวร์คันใหญ่เลยครับ
โอ้ ทัวร์ลงครับแต่เช้าเลยนะครับวันนี้นะครับ 8:30นะครับ
อะไรนะครับทัวร์ลง ทัวร์มาจากไหนอ่ะ
เชิญเลยเชิญเลย
พระป่า จะไปพระป่าที่ไหนครับ ฮะพระธาตุพนม นครพนมนาแกอ๋อครับครับ
เพื่อนต้องนาแกคือนาแกมาหนึ่งรถตู้ ตอนเช้ามาเป็นบัสเลย
ระวังรถนะครับข้ามถนนระวังรถนะ มาเจอป้าแตนก่อนมาเจอป้าแตนก่อน เอาที่เสกเอาไปดิ ไม่ให้แล้วเอาไป
มันขึ้นสองใบ ครับเชิญเลยครับป้าแตน
ไปป้าแตนเด้ โอ้ยนี่ติป้าแตนพุ่งสิติ สวัสดีจ้า
อันนั้นป้าแตนตัวจริงครับป้าแตนตัวปลอมไม่อยู่ในบ้าน
กระนวลขอนแก่น บ้านผมจะหนึ่ง เสียงยืน ไปเสียงยืน นี่เลยเอากันหนึ่งรถบัสเลยนะครับ โอ้โห
นี่ดิ นี่ดิให้ดิ
เปลี่ยนกันได้
พี่นั่งมาทายให้พี่เนี่ย เอาได้เมดไปเดี๋ยวนี้
บ่เบิดอยู่กี่ โอ้มาแต่ไก่อยู่นี่นี่
มาแต่กันนวล
แต่กันนวล
จะเห็นเนาะ เห็นตอนนี้หลุดเนาะ
<laughs>
วันอาทิตย์นะวันนี้วันหยุดนะก็มีทัวร์มาแต่เช้าเลยนะ
สิไปพาป้า
ไปพระป่า
หน้าแก่
วัดพระป่านาแก
จ้ะ
ครับ
ไปพาป้าเพื่อหน้าแก่
เขาล่มก่อนครับเขาล่มก่อน
เอาคนที่มัดเลยนะ
นี่ใกล้สิ
ไปยืนกับลุงพ่อไปรอกับกันแล้วเร็ว
หล่อทั้งคู่ครับหล่อทั้งคู่
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
ไปซะแล้วมูนั่นไปซะไปแล้ว ไปน้องก็ไปได้น้องโอเค
เอาน้ำไปน้ำเนื้อ เอาสิไปถวายวัดก่อน เอาไปจะซื้อแป้งก็ได้ เอาไปจะซื้อแป้งถวายวัด
ดีใจดีใจ FC ดีใจมาก
ขอบคุณที่ติดตามชมครับ SunitJo Travel Channel ครับทัวร์ลงบ้านลุงพลนะที่สั้นๆนะครับ วันนี้วันอาทิตย์วันหยุดนะฮะ ใครอยากมาเที่ยวบ้านลุงพลนะฮะจัดทัวร์มาได้เลยครับผม บ้าน ลุงพลป้าแต๋นครับ บ้านกกอกตำบลกกตูมอำเภอดงหลวงจังหวัดมุกดาหารนะครับ สวัสดีครับ